2566 เวลา 10 นาฬิกา ณ โรงพยาบาลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ อย่าลืม อย่าพลาด บุญใหญ่ ร่วมสร้างอาคารชันสูตร เอ็กซเรย์ โรงพยาบาลชนแดน ร่วมสร้างบุญนี้เพื่อสุขภาพที่ดีแก่ทุกคน อย่าลืม เสาร์ที่ 6 พฤษภาคมนี้ ร่วมบุญใหญ่ให้กำลังใจคุณหมอคุณพยาบาลด้วยกันนะครับ นี้ร่วมบุญใหญ่ให้กำลังใจคุณหมอคุณพยาบาลด้วยกันนะครับ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่ามหากุศล กองละ 2,000 บาท หรือตามกำลังศรัทธา เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารชันสูตรและเอ็กซเรย์ หลวงปู่บุญทัน ฐิตสีโร แห่งวัดเขาเจริญธรรม ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ และปรับปรุงอาคารผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ในวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม